เอา เป็นถือปลานะครับเฮ้ยปลาอย่างนอกครับถือ บ่ เอาไปเบิ่งครับพี่น้องครับพุ่นละนำไปเบิ่งทั้งพุ่นละ พุ่นเอา โทษเด้อครับเด้อขอยางไปเบิ่งปลาน้ำเพิ่นเลยเด้อครับ โอ้ เอาละพี่น้องครับเพิ่นดึงมาทั้งพีแล้ว เอามาลุ้นกันมาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ปลาอะไร เอา ใช่แล้วครับโอ้พูดนะครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ ปลาอีหยังก่อนครับเนี่ย
ปลากำใบกำครับ
ปลาปลาอีกำเหรอโอ
ครับครับค้รับ
ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ ใช่แล้วครับพี่น้องโอ้พุ่นนะพุ่นนะ เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้วไปแล้วเอาไปเบิ่งน้ำเพลิน เออบักใหญ่เลย เขาเอิ้นปลาอีกำสวัสดีครับ โอ้ปลาเพียบ่ เอา บ่ โอ้พุ่นนะพี่น้องเลย ไปย่างน้ำก่นไปเบิ่งน้ำเพลิน โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับ อ้าวสดสดร้อนร้อนๆจากเขื่อนราษีไศลครับ อืมอุ้ยทองปุ้งเลยนะสิไข่เนาะ
เตานั่นล่ะ
โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ตำเตานั่นล่ะ
พุ่นน่ะตัวหนึ่งเพิ่นได้อยู่ทั้งพุ่นตัวหนึ่ง พุ่นว่างอยู่พุ่น พุ่นทั้งพุ่นตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้งามงามงาม เอาสู้กันสู้กัน